ก็จะงงกัดดังบันไดหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบปะกับผมจ่ากวางคือเก่าครับพี่น้องครับ เอาแกงเห็ดปวกพี่น้องครับบัดนี้เบิ้ง โอ้ห่อนๆอยู่พี่น้อง แกงเห็ดปวกจิก พี่น้องบ้านจ่ากวางเอิ้นเห็ดปวกจิก เนาะบางหมอมันก็เอิ้นเห็ดปวกเห็ดปวกหยังก็เห็ดปวกเขาดอบ่พี่น้อง มันออกยามมันเขาดอกำลังเกี่ยว มากับแจ่ว แจ่วบักกอกสิเด้พี่น้องแจ่วแจ่วบักพริกดิบบักกอก มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวางครับ แกงเห็ดปวก โอ้ในรอบหลายเดือนเด้นี่พี่น้อง อืมใส่น้ำด้านนั่งเหนียวตุยๆพี่น้องเลย ก็จะงงกัดดังบันไดหนึ่ง <laughs> อืม นี่แหละเพิ่นว่าสดน้ำโกโก้ครับ อืม บ่ฮ้อนปานใดเนาะเอาแบบพอดีพอดี กันฮ้อนไปมันสิ อันนี้ไปนำเนี่ย เหตุเกิดจากไปย่างตลาดพี่น้องเอ้ย ตรงที่กำลังออกคือไดบ่ เพิ่นวางขาย สามสี่ล้านครับ แจ่วจากหวังคือจังแซ่บเด้อ แจ่วบักพริกดิบตำเอง ถ้ามันช่วงนี้อากาศก็บ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องครับ ฝนน่าจะมาดูครับ บางหม่องก็ท่วม บางหม่องก็กำลังอุดมสมบูรณ์เนาะ เบิ่ง มาทางสีเบิ่งดู ทรงสีบังมุม หึมห่ำหึมห่ำไม่เหรอ ผู้คนไปเก็บมาดอกหน่อยปานใดมันก็เหลียวเห็นเนาะพี่น้อง <laughs> มันก็จังดอกบ่ใหญ่มันก็เหลียวเห็นนะพี่น้อง นำดีครับพี่น้องเอ้ยกุดกุดกุดเลย ถ้ามันเปิ้นได้ออกเนี่ยออกเป็นกลุ่มเลยครับ เบิ่งดอกน้อยๆมันก็เหลียวเห็นเนาะพี่น้อง โอ้เก่งตาดี ขอ จ้ำแจ่วข้างหลัง เอาพี่น้องครับ แกงเห็ดปวกนะครับช่วงนี้เป็นเห็ดปวกจิกเนาะพี่น้องหรือเห็ดปวกเขาดอบ่เขาดอเพิ่นกำลังออก เนาะหลายๆท่านเดี๋ยวสิเรียกได้หลายอย่างต่างกันนะครับจากกวงไปย่างตลาดกับไปพ่อมาพอดีนะครับเอามาแกงเองฝากพี่ตอนน้องทุกทุกท่านนะครับเนาะ พบกันไหมครับพี่น้องในคลิปหน้านะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ทุกๆมือให้กับจากกวงและก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ